ชมครับขณะนี้นะครับนักข่าวได้บ้านนอกได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้บริหารเจ้าของโรงงานนะครับหมี่ หนองหัวฟานของแท้เลยนะครับวันนี้นะครับขอบพระคุณมากครับอันนี้อยากจะให้ท่านผู้บริหารนะครับได้เรียนกับท่านผู้ชมสักหน่อยว่าผลิตภัณฑ์หมี่หนองหัวฟานเรามีอะไรบ้างเพราะเนื่องจากว่าผมเห็นนี่จะ มีหลายอย่างเลยนะครับตอนนี้ นอกจากหมี่อย่างแล้วมันเนี่ย
ของเรามี
นี่ครับท่านผู้ชมดูนะครับ
ทำ เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
ด้วย
แล้ว
โดยใช้แบรนด์ของ โคฮุย
ครับผมแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวด้วย
ก๋วยเตี๋ยว เรือโคฮุยจะใช้แบรนด์แล้วก็ผัดไทยนายกล้วยนี่
ครับผม ผัดไทย ไม่ใช่แต่มีโคราชหนองพอกอย่างเดียว
เป็ นตัวใหม่เป็นตัวล่าสุดแล้วก็อีกที่ได้มาจริงๆนี่คือ
ครับผม
มี กัญชาซึ่งตอนช่วงของนั่นทำให้
โอ้ ได้ ครับผมได้รับการรับรองมาแล้วนะครับว่าเรา
ทำ รับรองจากอย.จากสาธารณสุข
ครับผม แล้วอันนี้ก็คือตรงนี้จะเป็นศูนย์จำหน่าย
ศูนย์จำหน่าย
ของ ผลิตภัณฑ์นะครับของบริษัทหมี่
ผลิตภัณฑ์ต่างๆ
หนองหัวฟาน
เป็นร้านของฝาก
ตาหลวงข้าวเก้า ตรงนี้ก็จะมีหลากหลายเลยนะครับรวมทั้งว่าเป็นหมี่ดิบด้วยแล้วก็ที่นี่ก็พอผลิตออกมาแล้วก็เอามาจำหน่ายที่นี่เลย
ข้าว มันจำหน่าย
ก็ถ้าจะมา ผ่านมาหนองหัวฟานหรือว่าจะมาอยากได้หมี่หนองหัวฟานแท้ๆนี่ให้มาตรงนี้เลยแล้วก็อยาก
ตรงนี้เลยแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เราไปเปิดร้านเนี่ยอยู่ตรง
ครับผม
ปตท.โคกรวดนะครับ
ขาประจำเลยครับเนี่ย
โคกรวดแล้วก็ยูวิว โคราชแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ นนแดงปั๊มนนแดงปตท.
โอ้ปั๊มทนแดงครับผม
นนแดง แล้วก็ร้านของฝากต่างๆที่เราไปฝากวาง
แล้วในส่วนนี้กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ใช้เวลากี่ปีนะครับ
ก็รุ่น
หลายปีไหมครับตั้งแต่รุ่นเป็นรุ่นที่3แล้วอาจารย์
นี่รุ่นที่สาม เพราะว่าเริ่มต้นจาก2499 ที่คุณตาทำมาครับ2499คุณตาเริ่มทำมากับ
ครับผม รุ่นอันธพาลครองเมืองเลย นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของ
ครับ
คนหนองหัวฟานเราเนาะแล้วก็
โคราชด้วย
นะครับจากคนเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาบ้านๆก็ จากคนบ้านนอกนะครับบ้านนอกแต่สามารถมาครับมาพัฒนาและมีความใช้ความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็มาทำวิชาชีพแล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับ สองจังหวัดได้เลยนะครับเนื่องจากว่ามีหนองหัวฟานนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับมีชื่อเสียงไปโด่งดังไปทั่วประเทศเลยแล้วก็นะครับนักข่าวบ้านนอกอยากจะฝากไว้อีกนิดนึงนะครับว่าที่หลายๆท่านถามมาที่ห้องข่าวนะครับว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นหมี่หนองหัวฟานแท้นี่ครับให้สังเกตนี่นะครับตาดวงข้าว99นี่จะเป็นแบรนด์ของแท้เลยนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าโรงผลิตนะครับท่านผู้ชมจะอยู่ด้านหลังนะครับผลิตกันใหม่ๆสดๆแล้วก็นะครับมาวางจำหน่ายตรงนี้แล้วก็จะมีศูนย์ที่จำหน่ายที่ไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
อยู่ที่ปตท.คู่ขวด
โคกวด
ที่หนึ่งแล้วก็ยูวิว ของในโคราช
ครับผม
แล้วก็ปตท นนแดง
ก็ถ้าผ่านเส้นทางนี้ก็สามารถแวะอุดหนุน แล้วก็แวะซื้อหาผลิตภัณฑ์หมี่หนองหัวฟานตาลวงข้าว
ครับ
99 ของแท้ได้เลยนะครับและอยากจะฝากอะไรไปถึงท่านผู้ชมนะครับว่านะครับมาโคราชมาขามสะแกแสงมาหนองหัวฟาน อยากจะ
ต้องมา
เชิญชวนเลยครับผม
ถ้าใครผ่านมาหนองฟานก็ของดีของอำเภอขามแกแสงชิ้นหนึ่งของดีของโคราชก็คือมีหนองฟาน
นอกจากมะขามเทศแล้วตอนนี้เรามีหมี่หนองหัวฟาน
มีหนองฟานครับ
ที่เป็น
มีไก่หนองฟานมีไก่ชน
หนึ่ง ครับผม
ซึ่งไก่ชนระดับประเทศฟาร์มไก่ชนระดับประเทศ
ครับผม
ครับเป็นน้องชายของซุ้มหนุ่มลงมีครับอีกตัวหนึ่งครับ
อืมครับผม ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ร้านกาแฟของซุ้มหนุ่มลงมีก็ถือว่าเป็น
ก็จะเป็นเครือญาติกันในกลุ่มบริหารตรงนี้
ที่ อันหนึ่งครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผมนี่คือบรรยากาศนะครับที่บริเวณนะครับศูนย์จำหน่ายนะครับ ผลิตภัณฑ์ของหมี่หนองหัวฟานนะครับตำบลหนองหัวฟานอำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมากับนักข่าวบ้านนอกครับ
มีอย.ทุกตัว เพราะว่าทุกตัวเรา